ถ้าเราย้อนเวลากลับไปเมื่อหลายหมื่นปีก่อน โลกใบนี้เคยมีสัตว์ใหญ่เต็มไปหมด แมมมอธแรดยักษ์ที่วิ่งเร็วกว่าเรา เสือเขี้ยวดาบที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร แต่วันนี้พวกมันหายไปหมดแล้ว เหลืออยู่เพียงช้าง สัตว์ตัวใหญ่ที่สุดบนบกที่ยังเดินอยู่บนโลกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่มันก็ช้า กินเยอะต้องใช้น้ำมาก และเป็นเป้าหมายของนักล่ามาทุกยุคทุกสมัย คำถามคือ อะไรทำให้ช้างรอดได้ ในเมื่อทุกอย่างรอบตัวมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว บางทีคำตอบอาจไม่ใช่เพราะมันแข็งแรงที่สุด แต่เพราะมันจำได้ดีที่สุด วันนี้เราจะไปสำรวจว่า ความจำของช้างนั้น ไม่ได้แค่ช่วยให้มันรอดจากภัยธรรมชาติ แต่มันอาจคือวิวัฒนาการชั้นสูงที่ทำให้สิ่งมีชีวิตตัวใหญ่และช้าอยู่เหนือกาลเวลาได้จริง ๆ กลางทุ่งร้อนจัดของทวีปแอฟริกา อุณหภูมิแตะเกือบ ห้าสิบ องศา พื้นดินแตกระแหงจนไม่เหลือน้ำสักหยด แต่ฝูงช้างกลับยังเดินเรียงแถวกันอย่างมั่นคง เหมือนรู้ว่าข้างหน้ายังมีทางรอด พวกมันไม่วิ่ง ไม่แตกตื่น เดินไปตามเส้นทางเก่าที่แม่ช้างผู้นำเคยจำไว้ตั้งแต่ยังสาว เส้นทางที่ไม่มีใครในฝูงเคยเห็นมาก่อน แต่เธอจำได้ ทั้งทิศทาง กลิ่นของลม และเสียงของแมลงในฤดูนั้น และเมื่อถึงจุดหมาย ก็พบบ่อน้ำโบราณที่ถูกซ่อนอยู่ใต้ผืนดินร้าง นั่นคือเหตุผลที่ฝูงนี้รอดมาได้ ทั้งที่สัตว์อื่นล้มตายไปหมด เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียว แต่มันเกิดขึ้นซ้ำๆทุกปี ทุกรุ่น เพราะความจำของช้างไม่ได้อยู่แค่ในหัว แต่มันถูกส่งต่อผ่านพฤติกรรม ผ่านเสียง ผ่านการเดินตาม สิ่งที่น่าสนใจก็คือ วิวัฒนาการของช้างไม่ได้ให้พวกมันแข็งแรงที่สุด แต่มันให้พวกมันฉลาดในการอยู่รอดที่สุด สมองของช้างมีขนาดใหญ่เป็นอันดับหนึ่งในบรรดาสัตว์บก หนักกว่าของมนุษย์ถึงสามเท่า แต่ไม่ได้หมายความว่าช้างคิดซับซ้อนกว่าเรา เพียงแต่มันจำสิ่งสำคัญได้แม่นกว่าใคร จำว่าแหล่งน้ำอยู่ตรงไหนในฤดูแล้ง จำว่าเสียงไหนคือสัญญาณของภัย และจำว่าเคยถูกคุกคามจากมนุษย์บริเวณใด เมื่อรวมความจำเหล่านี้เข้าด้วยกัน มันกลายเป็นแผนที่ขนาดใหญ่ที่พาฝูงรอดพ้นภัยในทุกยุคสมัย บางทีการอยู่รอดไม่ได้มาจากการปรับตัวให้เร็วที่สุด แต่มาจากการไม่ลืมว่าความเปลี่ยนแปลงหน้าตาเป็นอย่างไร และนั่นคือสิ่งที่เราจะไปค้นต่อในบทถัดไป ว่าสมองช้างทำงานอย่างไรถึงเก็บทุกอย่างไว้ได้แม่นยำขนาดนั้น สมองของช้างส่วนที่สำคัญที่สุดคือฮิปโปแคมปัส ศูนย์กลางของความจำระยะยาว ตรงนี้เองที่ทำให้ช้างจำเส้นทางไปบ่อน้ำได้แม่นยำ แม้เวลาผ่านไปเป็นสิบปี และสมองกลีบขมับที่รับผิดชอบเรื่องเสียงและอารมณ์ทำให้มันจำเสียงของฝูงได้แม้ไม่ได้ยินมานานหลายปี นักวิจัยเคยทดลองเปิดเสียงเรียกของช้างที่อัดไว้เมื่อสิบปีก่อน แม่ช้างในฝูงหยุดกินหญ้าทันที ยกหูขึ้นฟังอย่างตั้งใจ ก่อนจะส่งเสียงตอบกลับ เหมือนคนที่เพิ่งได้ยินเสียงเพื่อนเก่าที่หายไปนาน ในสมองของช้างยังเต็มไปด้วยรอยต่อประสาทที่หนาแน่นกว่าสัตว์บกส่วนใหญ่ มันไม่ได้ช่วยให้คิดเร็วขึ้น แต่มันช่วยให้จดจำลึกกว่า เหมือนสมุดที่เขียนซ้ำบนหน้ากระดาษเดียวกัน แต่ไม่เคยลบของเดิมออก นั่นหมายความว่าความจำของช้างไม่ได้หายไปง่ายๆ ต่อให้เวลาผ่านไปหลายสิบปี ข้อมูลก็ยังถูกเก็บไว้ในรูปแบบของเส้นทาง ประสบการณ์ และเสียง และที่น่าทึ่งคือ สมองของช้างไม่ทำงานคนเดียว มันเชื่อมกับหัวใจและสังคมอย่างแนบแน่น เวลาฝูงช้างสูญเสียสมาชิก เราจะเห็นพวกมันยืนเงียบ ขุดดินรอบศพ หรือเอางวงแตะอย่างอ่อนโยน นั่นไม่ใช่สัญชาตญาณ แต่มันคือการระลึกถึง การจำจึงไม่ใช่ฟังก์ชันทางสมอง แต่มันคือรากของความสัมพันธ์ในฝูง เมื่อแม่ช้างจดจำเส้นทางได้ ลูกช้างก็จดจำจากเธออีกที ความจำจึงถูกส่งต่อไม่ใช่แค่ผ่านพันธุกรรม แต่ผ่านการใช้ชีวิตร่วมกัน บางทีสิ่งที่ทำให้ช้างรอด อาจไม่ใช่แค่เพราะมันฉลาดกว่าสัตว์อื่น แต่เพราะมันไม่ลืมว่าตัวเองเป็นใคร ในบทถัดไปเราจะไปดูว่าความจำหมู่แบบนี้กลายเป็นโครงสร้างสังคมที่ซับซ้อนและทนพลังที่สุดในอาณาจักรสัตว์ได้อย่างไร ในฝูงช้างไม่มีตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ไปกว่า แม่ช้างผู้นำฝูง เธอไม่ใช่ตัวที่แข็งแรงที่สุด แต่เป็นตัวที่จำได้มากที่สุด ทุกเส้นทางที่เคยเดิน ทุกเสียงที่เคยได้ยิน ทุกภัยที่เคยผ่านมา ล้วนเก็บอยู่ในสมองของเธอ และเมื่อฤดูแล้งกลับมาอีกครั้ง ความทรงจำเหล่านั้นคือเข็มทิศของฝูง ฝูงช้างหนึ่งฝูงมีได้ตั้งแต่ สิบ ถึง ยี่สิบ ตัว นำโดยแม่ช้างที่ผ่านชีวิตมาหลายสิบปี เธอจำได้ว่าแหล่งน้ำอยู่ตรงไหน จำได้ว่าฤดูไหนต้องเปลี่ยนเส้นทาง และจำได้ว่ามนุษย์เคยเข้ามาจากทิศใด เวลามีภัยใกล้เข้ามา เธอจะส่งเสียงความถี่ต่ำที่หูคนเราแทบไม่ได้ยิน เสียงนั้นเดินทางได้ไกลกว่า สิบ กิโลเมตร เป็นสัญญาณให้ฝูงรวมตัวหรือหนีออกจากพื้นที่ เหมือนระบบเตือนภัยทางอารมณ์ที่ทำงานพร้อมกันทั้งฝูง แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่าก็คือ ช้างรุ่นใหม่เรียนรู้จากเธอโดยไม่ต้องสอน ลูกช้างเฝ้าดูทุกก้าวของแม่ ว่าแม่หยุดตรงไหน ใช้น้ำอย่างไร หรือหลบภัยอย่างไร การเลียนแบบแบบนี้คือนวัตกรรมของธรรมชาติ ที่ทำให้ความทรงจำของรุ่นก่อนไม่สูญหายไปกับกาลเวลา ในบางประเทศ นักวิทยาศาสตร์เคยสังเกตเห็นว่า เมื่อแม่ช้างตัวเก่าตายไป ฝูงที่เหลือจะสับสนและตัดสินใจผิดพลาดในการเดินทาง บางฝูงหลงเข้าใกล้พื้นที่มนุษย์จนเกิดความขัดแย้ง แค่การสูญเสียสมองกลางของฝูงก็ทำให้ทั้งระบบสั่นคลอน ดังนั้นความทรงจำของแม่ช้างจึงไม่ใช่ของส่วนตัว แต่มันคือฐานข้อมูลของชีวิตหมู่ เป็นเหตุผลที่ช้างมักกลับไปยังจุดที่เคยเกิดเหตุ ไม่ใช่เพราะผูกพันเพียงอารมณ์ แต่เพราะที่นั่นคือบทเรียนที่ต้องไม่ลืม เวลามันยืนเงียบอยู่ข้างร่างของช้างที่ล้ม เอางวงแตะลงบนกะโหลกของเพื่อน นั่นไม่ใช่พิธีกรรม แต่คือการจดจำ การบอกกันว่าที่ตรงนี้ครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตอยู่ ความจำจึงไม่ใช่แค่เรื่องของสมอง แต่มันคือสายสัมพันธ์ที่ทำให้ฝูงเป็นหนึ่งเดียว และเป็นเหตุผลที่เมื่อฝูงต้องเผชิญโลกที่เปลี่ยนไป พวกมันยังคงเดินไปข้างหน้าได้พร้อมกันเสมอ เพราะในทุกก้าวของฝูงช้าง ความทรงจำของรุ่นก่อนที่เดินนำหน้าอยู่เสมอ และในบทถัดไปเราจะเห็นว่า แม้โลกภายนอกจะโหดร้ายเพียงใด ช้างก็ยังคงรอดมาได้ เพราะมันไม่ลืมแม้แต่สิ่งที่เราเลือกจะมองข้าม ช้างรอดมาได้หลายล้านปี ผ่านยุคน้ำแข็ง ผ่านไฟป่า ผ่านการล่าของมนุษย์ ทั้งที่ร่างกายไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก สิ่งที่วิวัฒนาการมอบให้มันไม่ใช่กรงเล็บ ไม่ใช่เขี้ยว แต่คือสมองที่จดจำและหัวใจที่เรียนรู้ นักวิทยาศาสตร์พบว่า ในพื้นที่ที่ช้างถูกล่ามาก รุ่นลูกเกิดมางาสั้นลง หรือบางตัวไม่มีงาเลย นั่นคือการปรับตัวแบบใหม่ รอดด้วยการไม่เป็นเป้าหมาย วิวัฒนาการไม่ได้สอนให้ช้างสู้แรงกว่า แต่มันสอนให้ช้างเลือกจำสิ่งที่จำเป็นที่สุดต่อการอยู่รอด ความจำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะทุกครั้งที่ช้างจำมันกำลังปกป้องอนาคตของฝูง และเมื่อเรามองย้อนกลับมาที่ตัวเรา มนุษย์ก็มีความจำเช่นกัน แต่เรากลับใช้มันเพื่อจำสิ่งที่อยากลืม มากกว่าที่จะจำบทเรียนที่ควรจำ ในขณะที่ช้างเรียนรู้จากอดีตเพื่ออยู่กับปัจจุบัน มนุษย์จำนวนมากกลับลืมสิ่งที่ธรรมชาติสอน เรายังสร้างภัยแล้งขึ้นใหม่ เรายังแย่งพื้นที่จากสัตว์ที่เคยอยู่มากก่อน และบางครั้งเราก็ลืมว่าเราเองก็เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตหนึ่งในระบบเดียวกัน บางทีช้างอาจไม่ได้เป็นแค่สัตว์ใหญ่ที่รอดมาได้เพราะความจำ แต่มันคือกระจกสะท้อนความลืม เพราะสุดท้ายการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ไม่ใช่เรื่องของใครฉลาดกว่า แต่คือใครจำได้มากพอที่จะไม่ทำผิดซ้ำ และนั่นคือเรื่องของช้างยักษ์ใหญ่ที่รอดมาได้เพราะความจำ สิ่งมีชีวิตที่พิสูจน์ให้เห็นว่า บางครั้งการจำได้ก็สำคัญกว่าการเปลี่ยนแปลงเสียอีก ถ้าคุณชอบตอนนี้อยากฟังเรื่องของสิ่งมีชีวิตตัวไหนอีก คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ เราอาจไปเจอกันตอนหน้ากับเรื่องเล็กๆ ที่ซ่อนกลไกใหญ่ๆ ของชีวิตไว้อย่างคาดไม่ถึง เรื่องไม่รู้รอบตัว แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ